ตอนนี้เรา ได้มาฮอดแล้ว สวัสดีครับ ผม น้องมาต้องครับ
ผมมะตูมครับ วันนี้สิพามาเบิ่งแปลงโคกหนองนาโมเดลตำบลไซนาวังของเบอร์ครับน้องมาต้อง
ของนายอำนาจวิลาศรีครับ เป็นพวกผมนั่นเองครับ ไปกันเลย วิธีปลูกผักหวานของเจ้าน่ะ เจ้ามาขึ้นปลูกได้อีพวก
ใช้เวลาปลูกทดลอง เอาเล็ดหลายๆเธอ ส่งก็มีเทคนิคของมันอยู่ คือการไม่เอาต้นผักหวานฝังลงไปเลิกหลายเพื่อห้ามมันเลิกแต่มันละตาย
บอก
ต้องเสือถุงก็ตั้งไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็ต้องมีพืชพี่เลี้ยง
ครับ
ขบวนพืชพี่เลี้ยงนี่มันละไม่ใหญ่เลยผักหวาน มันอาศัยกินน้ำรากจากพืชพี่เลี้ยง พืชพี่เลี้ยงเส้นไม้แดงนี่มันไม้แดงนี่พวกปูนะ มันเป็นพี่เลี้ยงของผักหวานอย่างดี ตอนนี้ผักหวานเฮาอยู่ประมาณ30ต้น30ต้น ที่ปลูกเดี๋ยวนี้ปลูกได้ประมาณ5 ปี 6 ปีเลยเนี่ย6 ปีนี้ ยังได้กินยอดมัน เขาเริ่มเก็บยอดปีที่6เพราะดินเฮาดินคุดจากบ่อสระ ไม่ค่อยดินดีก็ดอก สองก็มีระบบ คลองไส้ไก่ เป็นน้ำเข้ามาจาก ที่น้องไปเห็นนี่บ่
ครับ
น้ำตกในพวกเอ็ดนะ น้ำเขาไหลลงมาตามคลองไส้ไก่ เพื่อเรามา หล่อเลี้ยงต้นผักหวาน เราได้กินผักหวานอยู่ตลอดปี
ครับ
กินผักหวานที่ไม่ได้พ่นยาเราใช้ปุ๋ยขี้โง่ขี้ควาย เอาใบไม้ถมเงามัน เพื่อมันย่อยสลายให้เป็นปุ๋ย
ครับ
ผักหวานมันก็ละมาหะมันก็ขึ้นมากิน เห็นบอกยอดมันก็เริ่มแตะมาแล้วน้องก็เก็บกินได้สบายเลยบ้านี้ เอ็ดได้อยู่แล้ววะเพื่อปลูกได้อยู่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ที่วิธีมันได้อยู่
ครับ
เอาลองปลูกอาทิตย์นาเด้อ
ครับ
ลองมาพาปลูก
ครับ
รอบที่สองรอบหลุนหลานนี่รอบลงหอยโฟะ ปลูก วันนี้เขาต่อยอดจากหลานต่อยอดไปอีก หลานก็สู้เลนเลยเนาะ หลายๆคน มันยังละ เป็นเพราะว่าเกษตรยั่งยืน
ครับ
ให้มีแหล่งอาหารในครัวเรือน มีแหล่งอาหารกิน มีผักหวานมีปลามีไก่ มีหมู มีพืชพันธุ์ผัก ผลไม้รากไม้อยู่ในสวนเหมือนกับ เป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
เหมือนกับตลาด แต่เฮาไม่ต้องซื้อ แต่เฮาละเลอะกินเองได้ โดยที่ไม่มีเงิน อีโพวางแนวไว้เฮ้อสนั้นน้องมื้อเช้าน้องมาเก็บเอาเด้อผักหวานเด้อ
ครับ
กินครับ แล้วก็มีไข่มดแดงเห็นระหว่างไข่มดแดงกล้าแง่ไข่มดแดงกินอยู่บ่
กะ
มันมีอยู่ประมาณสักห้างของเฮา มีอยู่ประมาณ20ห้างเดี๋ยวนี้ห้างมดแดง น้องก็ไปหาทางมาตอนเช้า
ครับ
กับตอนเย็น
ครับ
ตอนตะเงินทั้งไม่เริ่มเจ็บมันขบ เห็นบ่
ครับ
เฮาถือเนาะ
ครับ
จบ
แล้วผมจะพาไปเบิ่งกุ๊กผักหวานที่พวกผมปลูกเองนะครับ
มองนี้ก็สิเป็นผักหวานนะครับ
นี่ก็เป็นผักหวานที่ผมเก็บกินนะครับ
เอาไปซื้อ
เอาไปซื้อแกง เอาไปซื้อ
เอาพอคือได้ต้นมะลำไยนำนี่
ปุครับ
ปุ๊ครับ
เป็นพี่เลี้ยงบ่
ครับ
อ๋อ สิเลยสิเลยนี่ เบิ่งทางนี้ได้นี่
ครับ
ครับ
โอ้คือนวดงามแน่นี่ โอ้เบิ่งนี่ครับนี่พี่น้อง
เอาไปซื้อแกงผักหวานซื้อไข่มดแดงก็ได้เด้อครับ
โอ้นี่ต้องไปซื้อตลาดเนาะ
อร่อย อร่อย
ครับ
ครับ
ผู้เองกินเองครับ
ผู้เองกินเองเลยนี่บรรยากาศ นี่แหละครับ อ่ะ ไอคือไอนี่
สังเกตเบิ่งเด้อครับกกผักหวานนี้มันมีพี่เลี้ยงเป็นกกไม้อื่นนะครับเส้นต้นแดงนี่ครับสังเกตนี่ มันมีกกแดงอยู่นำนะครับตามกกผักหวานถ้ากกเลอบ่มีมันก็ละด้อยนะครับ ไม่ค่อยสูงเยอะสำลือ กระปุพร้อมเดียวพร้อมกับผักหวานครับ
นี่เก็บเรื่องนี้ครับนี่ เนาะมีแต่ยอดงามๆเลยนี่
นี่ก็เป็นผักหวานนะครับมันก็มีดอกพร้อมนี่ครับ เขาก็แก่แล้วล่ะผมเก็บไปกินแล้วครับ
เก็บไปกินหลายเธอแล้วครับ
เมื่อคืนก็กิน
ยอดมันครับ
ครับ
บางมื้อก็เอาไปพัดครับ
ผัด
อร่อย
อร่อยเลยครับ
มีต้นลำไยพร้อมเนาะที่ปลูก
ครับ
เป็นพี่เลี้ยง
ต้นแดงเนาะครับ
เป็นพี่เลี้ยง
ครับ
ต้นแดงเป็นพี่เลี้ยง มาลักเอาเลยเด้อครับเด้อ
เอ้า
เอา ประมาณ30ต้นนะครับ
ครับ
แปลงโคกหนองนาของผม รับจัดงานประชุมสัมมนาคมรับได้ไม่เกิน70คนครับ
รับประชุม